ข้อนี้มันจะเป็นข้อที่ตัดกันระหว่างคนที่ทำคะแนนหลักได้ ความจำได้วิเคราะห์ได้ แล้วอันเนี้ยมันคือแบบมันอยู่ในเศษเสี้ยวอะของส่วนใดส่วนหนึ่งอะนะคะ แล้วมันก็มีก็หลายข้ออยู่นะคะ แบบดึงเอาในส่วนที่เป็นส่วนย่อยจริงๆอะเอามาเป็นข้อคำถาม เอามาเป็นคำถาม แล้วก็ให้เราวิเคราะห์หาคำตอบนะคะ ไม่ใช่เอามาเป็นช้อยนะคะ เขาเอามาเป็นข้อคำถามค่ะ ให้เราได้วิเคราะห์ด้วยนะคะ มันสองชั้น รอบนี้จะสอบแล้วนะคะ ประมาณ สิงหาเนาะอย่างที่ได้ยินข่าวมาเขาก็จะสอบกันแล้ว คนไหนที่มีโอกาสก็คือเตรียมพร้อมๆได้เลย จริงๆแล้วควรจะเตรียมมานานแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเขาไม่มีโอกาส แต่ว่าเขาก็เตรียมก่อนที่จะมีโอกาส ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วอะเตรียมได้เลยนะคะ มันไม่ต้องรอประกาศ แต่ว่าถ้าเรายังไม่คิดว่าเราจะเป็นโอเค แน่นอนว่าเราไม่เตรียม มันมองออกเลยนะว่าใครจะได้ไม่ได้ การเตรียมความพร้อมของเขา หรือว่าจากการที่เราแบบคุยกับเขาแล้วเราถามเขาอย่างเงี้ยเขาตอบได้อะนะ หมายถึงว่าไม่ใช่ตอบได้ว่า เอ้ย เนี่ย เราถามความรู้แล้วเขาตอบได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่าพี่แบบจะสอบไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเตรียมถึงไหนแล้วคะ เป็นยังไงบ้างแบบถึงไหนแล้วอย่างเช่น มันจะต้องอ่านทั้งหมด10เล่มอย่างเงี้ยโอ้พี่ก็อ่านแบบได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วอะถ้าตอบแบบเนี้ยรู้เลยว่าคนเนี้ยเตรียมไปถึงไหน มันก็จะวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อระยะเวลานี้เขาเตรียมได้ครึ่งหนึ่งเอ้ยบางทีอาจจะช้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่าเอาก็พี่ก็อ่านอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝึกทำข้อสอบลองดูอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนเนี้ย อ่านจบแล้วมันก็วิเคราะห์ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนก็ว่าพี่ไปติวไหมอะไรเงี้ยพี่ว่าจะไปติวแต่ว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนอะไรเงี้ยโอเค อันนี้ก็แบบวัดได้อีกแบบหนึ่ง หรือแบบบางคนก็จะบอกว่า พี่ก็อ่านอยู่นะคะ แต่ว่าก็แบบอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะแต่ว่าถ้าใกล้ๆค่อยไปติว นี่ก็ประเมินได้แล้วนะคะ ว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะ มันก็จะประเมินได้อีกว่าคนนี้จะได้หรือไม่ได้นะ <laughs> มันก็จะประเมินได้ระดับหนึ่ง <laughs> ดูจากพฤติกรรมการตอบคำถามหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าเวลาเรา ความที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันก็จะบางทีเราไม่ได้ถาม แต่ว่าในสิ่งที่เขาพูดอย่างเช่นอะพี่นัดกันหน่อยไหมอะไรเงี้ยโอ้ไม่หรอกพี่ไม่สะดวกช่วงนี้พี่เตรียมสอบแสดงว่าคนเนี้ย แน่นอนว่า <laughs> คาดว่าจะได้เป็นท่านผอ.แน่นอน